ตำนานพญาคันคาก ก่อนรับชมรบกวนกดไลค์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เมืองอินทปัตถานครมีพญาเอกราชเป็นผู้ปกครองเมืองปกครองไพร่ฟ้าประชาชนให้อยู่อย่างเป็นสุข และมีพระนางแก้วเทวีเป็นมเหสีและได้ประสูติพระโอรส มีรูปร่างผิวพรรณเหมือนคางคกหรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าคันคากนั่นเอง ในวันที่พระกุมารประสูติเกิดอัศจรรย์ขึ้นบนพื้นโลกคือฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างลมพายุพัดต้นไม้ล้มระเนระนาดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับว่าโลกจะถล่มทลาย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีบุญมาเกิด พญาเอกราชได้จัดหาหญิงสาวที่มีลักษณะดีเช่นมีทันเต่งตึงกลมงามมาเป็นแม่เลี้ยงนางนมแก่พระกุมาร เมื่อพระกุมารเจริญวัยเติบใหญ่เป็นหนุ่มก็คิดอยากจะได้คู่ครองและอยากได้ปราสาทเสาเดียวไว้เป็นที่ประทับ จึงเข้าเฝ้าและทูลขอให้พระบิดาช่วย ฝ่ายบิดาเห็นว่าพระโอรสของตนมีรูปร่างผิวพรรณแตกต่างจากคนทั่วไปคงไม่มีหญิงใดปรารถนาจะได้มาเป็นคู่ครอง จึงบอกให้พระกุมารเลิกล้มความคิดเสีย โดยให้เหตุผลว่าพระกุมารมีรูปร่างอัปลักษณ์ทำให้พระกุมารเสียพระทัยยิ่งนัก ต่อมาในกลางดึกสงัดของคืนวันหนึ่งพระกุมารจึงตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าตนสะสมบุญบารมีมาก็ให้สำเร็จดังความปรารถนาด้วยเถิด ด้วยแรงอธิษฐานทำให้บรรทุกรรมพลศิลาซึ่งเป็นที่ประทับนั่งของพระอินทร์เกิดแข็งกระด้างขึ้น พระอินทร์จึงลงมานิรมิตปราสาทเสาเดี่ยวอันงดงามหาที่เปรียบไม่ได้พร้อมด้วยข้าทาสบริวารเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งล้วนแล้วไปด้วยทิพย์ปราณประหนึ่งเมืองสวรรค์ และยังได้เอานางแก้วมามอบให้เป็นคู่ครอง ก่อนจากได้นิรมิตพระกุมารให้เป็นชายหนุ่มรูปงาม พญาเอกราชเห็นประจักษ์ในบุญบารมีของลูกจึงยกราชสมบัติบ้านเมืองให้ครอบครอง เมื่อพระกุมารได้ของราชแล้วเจ้าเมืองทั้งหลายในชมพูทวีปต่างก็มาขออยู่ภายใต้ร่มบารมี แม้พวกพญาครุฑพญานาคพญาหงส์เหล่าสัตว์น้อยใหญ่เช่นช้างม้าเสือสิงห์กระทิงแรดลงไปถึงกบเขียดอึ่งอ่างคางคกผึ้งต่อแตนมดปลวกต่างก็พากันมาถวายตัวเป็นบริวารจนหมดสิ้น จนลืมเส้นบูชาพญาแถน ทำความไม่พอใจให้พญาแถนเป็นยิ่งนัก พญาแถนจึงไม่ยอมให้พวกพญานาคลงมาเล่นน้ำ เป็นเหตุให้เกิดความแห้งแล้งฝนไม่ตกลงมายังโลกมนุษย์เป็นเวลาหลายปีทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเหี่ยวเฉาตาย มนุษย์และเหล่าสัตว์ต่างพากันเดือดร้อนจึงไปทูลให้พญาคันคากทราบ พญาคันคากจึงไปยังเมืองบาดาลถามพวกนาคดูเมื่อรู้เหตุที่ทำให้ฝนแล้งพญาคันคากจึงยกทัพอันประกอบไปด้วยมนุษย์และเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ขึ้นไปทำสงครามกับพญาแถนพญาคันคากกับพญาแถนได้ต่อสู้กันด้วยอิทธิฤทธิ์ต่างๆเมื่อพญาแถนเห็นว่าจะเอาชนะพญาคันคากด้วยฤทธิเดชไม่ได้ จึงท้าให้ชนช้างกัน และในที่สุดพญาคันคากก็ชนะพญาแถนโดยการใช้บ่วงบาศที่เตรียมไว้ เข้าจับกุมคล้องคอพญาแถนจนตกลงจากหลังช้างและขอยอมแพ้ต่อพญาคันคากในที่สุด ภายหลังจากพญาแถนได้ยอมแพ้พญาคันคากจึงได้ทำสัญญาต่อกันขึ้นดังนี้ พญาแถนให้สัญญาว่าจะทำให้ฝนตกลงมาสู่พื้นดินและมหาสมุทรทุกปีมิให้ขาด ขอให้ชาวโลกได้ให้สัญญาณส่งขึ้นไปบอกด้วยการจุดบั้งไฟขอฝนและหากว่าพญาแถนได้รับรู้แล้วก็จะส่งฝนลงมาให้ โดยจะฟังจากเสียงร้องของกบเขียดและอึ่งอ่างที่ดังขึ้นไปก็จะรู้ว่าฝนที่ส่งลงมายังโลกนั้นชาวโลกได้รับแล้ว ถ้าได้ยินเสียงธนูของว่าวหรือเสียงโบสถ์ให้ฝนหยุดตกเพราะจะเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวข้าว หลังจากที่ได้สัญญากันแล้ว พระยาแถนจึงได้ถูกปล่อยตัวและได้ปฏิบัติตามสัญญามาจนบัดนี้ จากตำนานเรื่องเล่านิทานปรัมปราของชาวอีสานเรื่องนี้คือต้นกำเนิดของประเพณีบุญบั้งไฟของชาวอีสาน ที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งมักจะกำหนดวันงานตรงกับขึ้น15ค่ำเดือน6หรือวันเพ็ญเดือน6เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงเดือน7เมื่อฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วทุกคนต่างก็เตรียมลงมือทำไร่ทำนากันอย่างชื่นมื่น ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ